สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวกีฬานะครับกับข่าวที่ร้อนแรงในรอบวันกับประเด็นของพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองนะครับประกาศยุติบทบาทการเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมช้างศึกทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับรวมๆห้าปีที่ทำงานมาก็มีกระแสข่าวกดดันทั้งวันนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาจนสุดท้ายนะครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยพี่ซิโก้ตัดสินใจนะครับประกาศในสื่อโซเชียลมีเดียก็คือ Instagram ของตัวเองครับ ภาพนี้ครับทำให้ทุกอย่างกระจ่างชัดนะครับเพราะว่าก่อนหน้าที่จะเกิดภาพนี้ของพี่ซิโก้หลายๆเว็บไซต์สื่อในกีฬานะครับก็ลงข่าวกันแทบจะ เป็นเสี้ยววินาทีนะครับสิบห้านาทีลงทีแล้วก็สับขาหลอกกันไปสับขาหลอกกันมาสุดท้ายแล้วนะครับจบที่เจ้าตัวเองครับประกาศเลยนะครับข้อความระบุมาดังนี้ครับขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ตลอด สี่ถึงห้า ปีที่ผมได้รับเกียรติสูงสุดในชีวิตที่เข้ามาทำงานในฐานะโค้ชทีมชาติไทยวันนี้ขอประกาศยุติบทบาทในการเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยและจะดำเนินการเคลียร์งานส่งต้นสังกัดภายใน เก้าสิบ วันขอขอบคุณนักฟุตบอลทุกคนทีมงานแฟนบอลทุกท่านรวมถึงขอบคุณครอบครัวที่อยู่ข้างหลังผมตลอดเวลานะครับ สำหรับซิโก้เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองนั้นเข้ามารับงานคุมทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกในซีเกมช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากนั้นนะครับก็รับการแต่งตั้งคุมทีมชาติชุดใหญ่ชั่วคราวในเกมที่ไปอุ่นเครื่องนะครับเจอกับทีมชาติจีนชนะไปถึง ห้าต่อหนึ่ง ก่อนจะพาทีมไทยคว้าแชมป์ซีเกมในช่วงปลายปีจากนั้นพาทีมชาติไทยคว้าอันดับสี่เอเชียนเกมแล้วก็เข้ามารับงานคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สถิติการคุมทีมของพี่ซิโก้นะครับนับรวมทุกรายการในแมตช์นานาชาติ เจ็ดสิบห้า นัดชนะ สี่สิบห้า เสมอ สิบสอง แพ้ สิบแปด ยิงได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ประตูและเสีย เจ็ดสิบเจ็ด ประตูครับ แต่ถ้าเกิดนับเฉพาะทีมชาติชุดใหญ่หลังจากรับงานอย่างเป็นทางการในตุลาคมนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีสถิติคุมในแมตช์อย่างเป็นทางการ สี่สิบสอง นัดชนะ ยี่สิบสาม เสมอ หก แล้วก็แพ้ไป สิบสาม นัดครับ หลังจากการประกาศอย่างเป็นทางการโดยเจ้าตัวเองก็มีบุคคลสำคัญนะครับหลายคนที่เคยร่วมงานพี่ซิโก้โดยเฉพาะนักเตะก็ได้มีการโพสต์ข้อความให้กำลังใจพร้อมกับรูปนะครับซึ่งเป็นวันวานในอดีตที่ได้ยืนเคียงข้างร่วมกันต่อสู้ให้ทีมชาติไทยนั้นเรียกศรัทธาจากแฟนบอลไทยกลับมาอีกครั้งเช่นสารัชอยู่เย็นชนาธิปสงกระสินชาริลชัปปุยผู้เล่นตัวเก่งที่ร่วมสร้างความสำเร็จมาด้วยกันนะครับก็พูดข้อความทำนองเดียวกันว่าขอบคุณที่ให้โอกาสในการติดทีมชาติมาโดยตลอดครับ หลังจากทราบเรื่องพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็พูดกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับยอมรับว่าไม่คาดคิดกับการตัดสินใจของซิโก้เพราะจริงๆแล้วอยากจะเรียกเข้ามาพูดคุยเรื่องของแนวทางร่วมกันก่อนซึ่งหลังจากนี้จะมีการหารือกับฝ่ายเทคนิคเพื่อหาแนวทางในอนาคตต่อไปและยังไม่สามารถตอบได้ว่าใครจะเข้ามาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยคนใหม่ ส่วนกระแสข่าวนะครับที่มีหลายคนเข้ามาพัวพันทั้งคลาวดิโอ รานิเอรี่อดีตผู้จัดการทีมของเลสเตอร์ซิตี้ชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกทศตวรรษศรีปานกุนซือของเมืองทองยูไนเต็ดรวมถึงวินนี่วินฟรีดเชฟเฟอร์อดีตกุนซือทีมชาติไทยที่มีการปฏิเสธจากสมาคมไปแล้วนะครับพอก่อนนี้เดินทางมาไทยก็เลยมีคนไปถามยืนยันว่าไม่มีการพูดคุยกับใครทั้งสิ้นในรายของรานิเอรี่นะครับเป็นการพูดคุยกันเล่นๆกับคุณวิชัยศรีวัฒนประภาประธานสโมสรเลสเตอร์เท่านั้นครับ
ไอ้เรื่องลานิเอรี่เนี่ยผมพูดเล่นเดี๋ยวนนท์จะไปเข้าใจผิดคือผมพูดบอกว่า ผมผมคุยผมตอนที่คุณวิชัยเจ้าของ เลสเตอร์เขาเขาเปลี่ยนลานิเอรี่เนี่ยผมก็แย่บอก เอ๊ะมันตกงานแล้วยืมมาใช้เมืองไทยหน่อยได้ไหมเขาบอกคุณมีตังค์ไหมล่ะปีละห้าล้านปอนด์ผมบอกเอองั้นก็ทางใครทางมันเออที่สมาคมเนี่ยมันมีเว็บไซต์มีอีเมลที่เปิดกว้างที่ต้องต้องต้องมีการ communicate กับ สมาคมต่างๆสมาคมฟุตบอลต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งใน เอ เอฟ เอฟ เอ เอฟ ซี หรือในฟีฟ่าก็ตาม โค้ช หลายๆคนเขาก็รู้เขาก็ส่งข้อมูลโปรไฟล์เขาเข้ามาเผื่อวันไหนเราอยากจะหยิบเขามาใช้เราก็สามารถมีข้อมูลอันนี้ก็เป็นเรื่องของเขา
ไปกันที่โค้ชเฮงนะครับวิทยา เลาหกุลประธานเทคนิคของสมาคมฟุตบอลก็บอกว่าหากจะหาโค้ชคนใหม่เวลานี้คนที่เหมาะสมก็คือทศตวรรษศรีปานอันนี้คือมุมมองของโค้ชเฮงนะครับเพราะว่าผลงานในลีกเนี่ยเป็นที่ประจักษ์รู้จักนักเตะไทยเป็นอย่างดีและนักบอลที่เข้ามาอยู่ในทีมชาติไทยก็ไม่จำเป็นต้องปรับแท็กติกอะไรมากนักส่วนคนอื่นก็มองว่าโค้ชชาวญี่ปุ่นนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าเพิ่งจะเซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรกับสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นซึ่งเขาก็มีโค้ชที่มีประสบการณ์ดีหลายคนแต่ตอนนี้ยังไม่มีตัวเลือกในใจครับ